สวัสดีค่ะ ก็จะมีหมูหมักนะคะ ที่เหลือจากที่เรากินหมูกระทะเมื่อคืนนี้ อันนี้เป็นไข่ไก่2ฟองค่ะ แล้วก็กระเทียมสับแบบหยาบ คะน้าก็ลวกแล้วก็น็อกน้ำแข็งเตรียมไว้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะ โรยๆด้วยซีอิ๊วดำแล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ตั้งน้ำมันนะคะ แล้วก็เอากระเทียมสับลงไปผัด ผัดแค่พอหอมนะคะทุกคน แล้วก็เอาหมูหมักลงไปผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้หมูเริ่มสุกก็เอาไข่ลงไปค่ะ พอไข่ดาวเริ่มเป็นสีขาวแบบนี้เราก็ยีๆๆแล้วก็ผัดให้เข้ากันกับหมูนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็ปรุงค่ะด้วยซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ทีนี้ก็เอาเส้นใหญ่ที่เตรียมไว้ลงไปผัดนะคะทุกคน ผัดให้เข้ากัน ผัดด้วยไฟแรงนะคะทุกคน ผัดไวๆเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เอาผักที่เตรียมไว้นะคะ ลงไปผัด เราลวกแล้วน็อกน้ำเย็นเก็บไว้ผักก็จะสีสวยแบบนี้เลยค่ะ ก็ผัดผัดผัดเป็นอันว่าเสร็จนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็เราก็จะไปปรุงรสข้างนอกนะคะ พริกป่นน้ำปลาน้ำตาลอะไรตามชอบเลย นี่ค่ะจะได้ผัดซีอิ๊วแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ